อาหารเช้ายอดฮิตกินมากเสี่ยงเป็นมะเร็งครับทุกคนไส้กรอกแฮมและโบโลน่าครับเป็นผลิตภัณฑ์ครับอาหารกลุ่มพวกเนื้อสัตว์แปรรูปครับประเภทพวกเนื้อหมักทำให้นะครับคนนะครับส่วนใหญ่ครับนิยมกินเป็นอาหารเช้าหรือว่าเป็นอาหารว่างครับผมเพราะว่ามันมีลักษณะรูปร่างที่น่ากินมีสีชมพูครับแล้วก็มีกลิ่นรสนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ครับมีเนื้อสัมผัสครับที่เหนียวนุ่มครับเคี้ยวได้ง่ายครับแล้วก็มีความอร่อยที่แตกต่างครับจากพวกเนื้อไก่ และก็พวกเนื้อหมูที่ต้มสุกนะครับเพื่อนๆอาหารประเภทนี้ครับต้องมีอายุการเก็บที่นานครับผมจึงมีการใช้วัตถุกันเสียร่วมกับการบรรจุภายใต้นะครับเขาเรียกภาวะสูญญากาศนะครับแล้วก็เก็บในที่มีอุณหภูมิต่ำในตู้เย็นครับเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ครับอาหารแปรรูปที่นะครับมีความเป็นกรดต่ำครับจึง เสื่อม คุณภาพได้เร็วครับจากการเจริญของพวกเชื้อจุลินทรีย์ง่ายครับวัตถุกันเสียครับที่ใช้นะครับในไส้กรอกแฮมและโบโลน่าครับก็คือเจ้าโซเดียมไนไตรครับหรือว่าโพแทสเซียมไนไตรนี่เองครับเพื่อยืดอายุของอาหารนะครับเหล่านี้ให้อยู่ได้นานครับแล้วก็ยังดูสดใหม่น่ากินอยู่เสมอครับสารตัวนี้ครับถ้าเกิดสะสมในปริมาณมากครับก็จะให้โทษต่อสุขภาพครับถ้าเราได้รับไนไตรในปริมาณที่สูงมากครับก็จะก่อให้เกิดนะครับภาวะอาการขาดออกซิเจนครับก็คือมีอาการแบบว่าตัวเขียวเล็บเขียวครับแล้วก็มีการหอบเหนื่อยหัวใจนะครับเต้นแรงนะครับเพื่อนๆทุกคนกระทรวงสาธารณสุขครับอนุญาตครับให้ใช้เจ้าโซเดียมไนไตรนะครับหรือว่าเจ้าโพแทสเซียมไนไตรนะครับในไส้กรอกแล้วก็พวกกุนเชียงครับได้โดยกำหนดปริมาณครับสูงสุดก็ต้องไม่เกิน 125 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับเพื่อนๆทุกคนปริมาณครับที่กินได้ครับอย่างปลอดภัยครับไม่ควรนะครับเกินวันละ 50 ถึง 100 กรัมครับก็ประมาณไส้กรอกประมาณสัก4อันนะครับไม่ควรกินครับในปริมาณที่มากต่อครั้งครับแล้วก็ไม่ควรกิน ทดแทนอาหารทั้งวันก็คือไม่ใช่ว่ากินเป็นอาหารเช้าอย่างเดียวครับเพราะว่าจะ ทำให้เรารับสารไนไตรปริมาณที่สูงครับอาจเกิดนะครับความเสี่ยงครับที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราครับควรกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆดีที่สุดแล้วก็ควรกินอาหารให้ครบ5หมู่ผักผลไม้ครับก็จะทำให้เรามีสุขภาพดีร่างกายของเราแข็งแรงนะครับเพื่อนๆทุกคน และครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน